มาต่อกันค่ะนักเรียน มาต่อกันในหัวข้อที่ 9.4 นะคะ ในเรื่องของถาดคลื่น นักเรียนคะในเรื่องของถาดคลื่นนั้นเด็กๆจะต้องรู้อะไรบ้าง นักเรียนคะในบทนี้เราไม่เรียนอะไรมาก นอกจากสมการ v เท่ากับ lambda f นะคะ ซึ่งในเรื่องถาดคลื่นสิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นั่นคือค่าของแลมดา มาดูกันว่าถาดคลื่นจะทำให้เรารู้ค่าของแลมดาได้อย่างไร โอเคนะคะ มาดูนี่คือหน้าตาของถาดคลื่น องค์ประกอบหลักๆของถาดคลื่นก็คือตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นถาดกระจกนะคะ เป็นถาดกระจก คือเอาเวลาจะใช้งานของถาดคลื่น คือถาดคลื่นเราจะเอาไว้ศึกษาในส่วนของคลื่นผิวน้ำนะคะ ตรงนี้ก็คือจะใส่น้ำเข้าไป และนักเรียนสังเกตดูขอบของถาดคลื่น ขอบของถาดคลื่นนี้มันจะค่อนข้างที่จะเป็นรูพรุนนะคะ ซึ่งขอบของถาดคลื่นมันจะช่วยลดคุณสมบัติการสะท้อนของคลื่นพูดง่ายๆ เวลาที่เราทำให้เกิดคลื่นวงกลม เช่นอันนี้เป็นอ่าง เราทำให้เกิดคลื่นวงกลมขึ้น แผ่ออกไปเรื่อยๆ นักเรียนคะ ลองไปจุ่มน้ำในห้องน้ำดูว่า ถ้าคลื่นที่มันแผ่ออกไปเรื่อยๆ ไปชนขอบอ่าง มันจะเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่จะมาฟังครูอธิบายลองพอสวิดีโอไว้ก่อน แล้วก็ไปทำดู ว่าเมื่อคลื่นเคลื่อนที่ไปเจอขอบอ่างแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีคลื่นเป็นวงแผ่ออกไปเฉยๆหรือเปล่า โอเค แต่ถ้านักเรียนไปทำการทดลองดู นักเรียนคะมันจะไม่เห็นคลื่นแผ่ออกไปแบบเนี้ย แต่มันจะมีคลื่นสะท้อนออกมามั่วอีตัวกันไปหมด เต็มอึ้งตึ้งเลย ดังนั้นในเรื่องของถาดคลื่น ถาดคลื่นจึงมีขอบคลื่นตรงนี้เอาไว้ช่วยลดคุณสมบัติการสะท้อนของคลื่น เมื่อคลื่นมันเคลื่อนที่ไปเจอถาดคลื่นสมมติอันนี้เนาะเป็นคลื่นที่เกิดขึ้น เมื่อมันเคลื่อนที่ไปเจอขอบของถาดคลื่นปุ๊บคลื่นก็จะหายไปเฉยๆคลื่นชุดใหม่ก็จะเคลื่อนที่แผ่ออกไปตามปกติเป็นวงกลมเป็นวงเป็นวงแผ่ออกไป อันนี้คือขอบของถาดคลื่นก็จะมีประโยชน์อย่างเงี้ยคุณครูบอกแล้วเนาะว่าถ้าจะทำการทดลองคือใส่น้ำเข้าไปในถาดคลื่นเนาะแล้วสองเราก็จะเปิดไฟ อันนี้เป็นโคมไฟ อันนี้คือโคมไฟ โคมไฟ เมื่อเปิดโคมไฟแสงสว่างมันก็จะตกลงไปในถาดคลื่น แสงสว่างก็จะตกลงไปในถาดคลื่น อีกตัวหนึ่งที่สำคัญ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมแหล่งกำเนิดคลื่นเห็นสายไฟเนาะว่ามันยุกยิกยุกยิกขึ้นมาบนนี้นี่ มันยุกยิกขึ้นมาตรงนี้ บริเวณนี้ค่ะนักเรียน อีบริเวณนี้ บริเวณนี้นี่ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวทำเห็นจุดๆ3จุดนี่หลักๆมันจะเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นคือมันจะสั่น นะคะมันก็จะทำให้เกิดคลื่นออกมา และเวลาที่เขาสังเกตปรากฏการณ์คลื่นที่เกิดจากการ ทำให้เกิดคลื่นในถาดคลื่นเขาไม่ได้ดูบนถาดคลื่นโดยตรงแต่เขาจะดูเงาที่ตกลงข้างล่างนี้ นะคะดังนั้น พื้นข้างล่างนี่เราจะถือว่ามันเป็นฉาก พื้นข้างล่างตรงนี้ก็คือฉากรับ มันจะทำหน้าที่เป็นฉากรับดังนั้นเขามักจะเอาถาดคลื่นไปวางไว้บริเวณพื้นที่มันเป็นสีขาวหรือให้เอากระดาษสีขาวมา รองมันก็จะเห็นคลื่น หน้าตาของคลื่นที่เกิดขึ้น เมื่อเอาฉากไปรับใต้ถาดคลื่นก็จะเป็นหน้าตาประมาณเนี้ย ก็คือถ้าห้องไหนที่เรียนไปแล้วก็จะเห็นว่ามันจะเป็นวิดีโอนะคะคลื่นมันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆลักษณะเด่นของคลื่นที่เกิดจากถาดคลื่นคือมันจะเห็นเป็นแบบนี้ค่ะนักเรียนมันจะเห็นเป็นแถบเดี๋ยว มันจะเห็นเป็นแถบนี่ค่ะ แล้วก็แถบเนี่ยเด็กๆจะเห็นนะมันจะมีแถบมืดแถบ สว่างสลับกันไปเรื่อยๆแบบเนี้ย นะคะมันจะเกิดเป็นแถบมืดแถบสว่างที่มันมีคลื่นเยอะแยะมากมายเพราะว่าแหล่งกำเนิดคลื่นทำให้เกิดคลื่นต่อเนื่องแล้วก็เกิดคลื่นชุดใหม่ไปเรื่อยๆคลื่นมันก็จะเคลื่อนที่ไปทางนี้ตามวิดีโอนะคะเราก็เลยจะเห็นเป็นแถบมืดแถบสว่างสลับกันมาดูกันว่าทำไมในเรื่องของถาดคลื่นเราถึงเห็นเป็นแถบมืดแถบสว่างสลับกันไปแบบนี้ ที่เรามองเห็นคลื่น ที่เกิดจากถาดคลื่นเห็นเป็นแถบมืดแถบสว่างเพราะอย่างนี้ค่ะนักเรียนเวลาเกิดคลื่นถ้าแหล่งกำเนิดคลื่นเป็นจุด คลื่นที่เกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดคลื่นจะแผ่ออกไป เป็นลักษณะของคลื่นวงกลมอันนี้คือมองมุมบน มองมุมบนจะเห็นเป็นคลื่นวงกลมแต่ถ้าแหล่งกำเนิดคลื่นเป็นเหมือนเราเอาไม้ตีน้ำคลื่นที่แผ่ออกไปบริเวณโดยรอบที่เราเอาไม้ตีน้ำมันก็จะเป็นลักษณะของคลื่นเส้นตรงอันนี้เรียกว่าคลื่นวงกลมอันนี้คือคลื่น เส้นตรงแต่อันนี้คือมองมุมอันนี้ก็อะไรมองมุมบน มอง มุมบนแต่ถ้าเรามองมุมภาพตัดขวางไม่ว่าคลื่นจะเป็นคลื่นเส้นตรงหรือคลื่นวงกลมก็ตาม ถ้าเรามองมุมภาพตัดขวาง เราจะเห็นคลื่นเป็นแบบนี้ค่ะ เป็น เราจะเห็นคลื่นเป็น เดี๋ยวเอาใหม่ เราจะมองเห็นคลื่นเป็นฟังก์ชันไซน์แบบนี้ค่ะ โอเคนะเราจะมองเห็นคลื่นเป็นฟังก์ชันไซน์อันนี้คือมองภาพตัดขวาง ภาพตัดขวาง มองในมุมที่เป็นภาพตัดขวางเราจะเห็นคลื่นเป็นรูปฟังก์ชันไซน์ทีนี้มาดูคลื่นที่เกิดขึ้นจากถาดคลื่น องค์ประกอบหลักๆของถาดคลื่นคือจะมีหลอดไฟ มีหลอดไฟ และถ้าเรามองในมุมภาคตัดขวาง เรามองในมุมภาคตัดขวาง คลื่นที่เกิดขึ้น เอา อ๋อ โอ้ ครูเพิ่งรู้ว่ามันใช้อย่างนี้ อ่ะ คลื่นที่เกิดขึ้นก็จะเป็นฟังก์ชันไซน์มีกี่ลูกคลื่นคะ มีกี่ลูกคลื่น คลื่นที่เห็นอยู่ มีอยู่ 3 ลูกคลื่น ตำแหน่งสูงสุด ตำแหน่งสูงสุดบริเวณนี้ นั่นคือตำแหน่งสูงสุดเราเรียกมันว่า สันคลื่น สูงสุดเราเรียกมันว่า สันคลื่นนะคะ ขอเขียนว่าสันเฉยๆ ตำแหน่งต่ำสุดเราจะเรียกมันว่า ท้องคลื่น ขอเขียนว่าท้องเฉยๆ ท้องคลื่น ท้องคลื่น ไม่ใช่แอมพลิจูดนะคะ แอมพลิจูดคือระยะทาง แอมพลิจูดต้องวัดจากตำแหน่งปกติถึงสันคลื่น หรือจากตำแหน่งปกติถึงท้องคลื่น พวกนี้ถึงจะเรียกว่าแอมพลิจูดนะคะ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งสูงสุดเฉยๆเรียกว่าสันคลื่น ตำแหน่งต่ำสุดเฉยๆเรียกว่าท้องคลื่น นักเรียนคะเมื่อคลื่นที่เกิดขึ้นบนถาดคลื่น มันโดนกับแสงไฟจำไว้ ถ้ามันโดนกับแสงไฟ บริเวณสันคลื่นนั้นจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเลนนูนค่ะนักเรียน เลนนูนทำหน้าที่อะไร เลนนูนทำหน้าที่รวมแสง นี่ค่ะ มันจะทำหน้าที่ในการรวมแสง นี่ รวมแสงทำหน้าที่รวมแสง ซึ่งเมื่อมันรวมแสงเข้ามา มันก็จะทำให้บริเวณนี้รู้สึกว่ามันสว่างขึ้น อันนี้ก็จะสว่างขึ้น อันนี้ก็จะสว่างขึ้น และบริเวณท้องคลื่น บริเวณท้องคลื่นก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเลนเว้า ซึ่งเลนเว้าก็คือทำหน้าที่กระจายแสง กระจายแสง เมื่อเทียบกับบริเวณข้างๆ มันจึงทำให้บริเวณนี้มืด มืด มืดแบบนี้นะคะ มืดกว่าบริเวณข้างๆ ดังนั้นถ้าเราวัดระยะทางจาก ถ้าเด็กๆวัดระยะทางจากกึ่งกลางของแถบสว่าง ถึงกึ่งกลางของแถบสว่างที่อยู่ติดกัน ระยะทางตรงนี้ที่ได้คือแลมด้าค่ะ หรือก่อนหน้านี้นักเรียนค่ะแลมด้าคือระยะทางที่วัด1ลูกคลื่นเด็กๆดูนี่ ซึ่งแถบสว่างมันก็คือสันคลื่นถึงสันคลื่นมันก็คือ1ลูกคลื่นนั่นเองแค่เพิ่มคำศัพท์เข้าไปว่าระยะทางจากแถบสว่างถึงแถบสว่างที่อยู่ติดกันคือค่าแลมด้าหรือระยะทางที่อยู่จากแถบมืดถึงแถบมืดที่อยู่ถัดกันหรือติดกันมันก็คือแลมด้าได้เช่นเดียวกันนั่นเองยกตัวอย่างเช่นถ้าครูวัดระยะทางจากกึ่งกลางของแถบสว่างที่1ถึงกึ่งกลางของแถบสว่างที่3ได้ระยะทาง10เซนติเมตรถ้าเขาถามว่าแลมด้าเท่ากับเท่าไหร่แลมด้าวัดจากไหนคะถ้าถามว่าถ้าโจทย์ข้อนี้ถามว่าแลมด้าเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็ดูค่ะแลมด้าวัดจากไหนแถบสว่างถึงแถบสว่างที่อยู่ติดกันมันคือครึ่งหนึ่งถูกต้องไหมครึ่งหนึ่งของ10เซนติเมตรดังนั้นแลมด้าก็คือ5เซนติเมตรแค่นั้นเองค่ะนักเรียนนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้เพิ่มขึ้นมาว่าถาดคลื่นจะบ่งบอกอะไรถาดคลื่นจะมีคำศัพท์เพิ่มขึ้นมาคือแถบมืดกับแถบสว่างถ้าวัดระยะทางจากกึ่งกลางของแถบสว่างจนถึงกึ่งกลางของแถบสว่างที่อยู่ติดกันนั่นคือความยาวคลื่นแลมด้าหรือวัดกึ่งกลางของแถบมืดถึงกึ่งกลางของแถบมืดที่อยู่ติดกันนั่นก็คือแลมด้าสังเกตครูจะไม่ใช้คำว่าแถบสว่างอย่างเดียวนะเราต้องบอกว่ากึ่งกลางของแถบสว่างเพราะแถบสว่างที่เห็นเห็นไหมมันไม่ได้เป็นจุดแต่มันจะกว้างพอสมควรดังนั้นเวลาวัดต้องวัดจากกึ่งกลางของแถบสว่างถึงกึ่งกลางของแถบสว่างที่อยู่ติดกันนี่คือค่าของแลมด้าเก็ตนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้เพิ่มทีนี้นอกจากถาดคลื่นเพิ่มขึ้นมาเด็กๆจะต้องรู้อีกคำศัพท์หนึ่งเพิ่มขึ้นมาค่ะคือคำว่าหน้าคลื่นหน้าคลื่นหน้าคลื่นคืออะไรหน้าคลื่นคือจุดใดๆบนคลื่นที่มีเฟสตรงกันโอเคนะซึ่งคำว่าเฟสตรงกันนักเรียนเรียนมาแล้วคำว่าเฟสตรงกันคือตำแหน่งที่มีการกระจัดเท่ากันและสั่นไปในทิศทางเดียวกันยกตัวอย่างเช่นถ้านี่คือคลื่น และนี่คือคลื่นสองลูกคลื่น ตำแหน่งที่มีเฟสตรงกัน เช่น A สันคลื่น โทษที A สันคลื่นกับ B สองตำแหน่งนี้คือมีเฟสตรงกัน สันคลื่นกับสันคลื่นคือการกระจัดเท่ากันคือสูงสุด การกระจัดเท่ากันสูงสุดและสั้นลง C กับ D มีการกระจัดเท่ากันคือการกระจัดสูงสุด การกระจัดสูงสุด และก็อนุภาคสั้นลง อันนี้คือคำว่าเฟสตรงกัน ทีนี้มาดูเวลาที่ครูวาดคลื่น เวลาที่ครูวาดคลื่น คุณครูก็จะวาดคลื่นแบบนี้ คุณครูก็จะเรียกมันว่าเอาคลื่น เด็กๆดูคลื่น ทีนี้ต่อไปคุณครูจะไม่เรียกมันว่าคลื่นเฉยๆ แต่อีเส้นที่คุณครูเขียนเนี่ยคุณครูจะเรียกมันว่าหน้าคลื่น ไม่ว่าคุณครูจะเขียนคลื่นวงกลม หรือคลื่นเส้นตรงก็ตาม ไอสิ่งที่คุณครูวาด คุณครูจะเรียกมันว่าหน้าคลื่น ความหมายของหน้าคลื่นคือ จุดใดๆบนคลื่นที่มีเฟสตรงกัน ตรงมันเป็นอะไรก็ได้ เช่นครูให้มันเป็นสันคลื่น เช่นคุณครูให้มันเป็นสันคลื่น อีวงกลมนี้ก็จะเป็นสันคลื่น อันนี้ก็จะเป็นสันคลื่น แต่ถ้าครูไม่ชอบ ครูอยากให้มันเป็นท้องคลื่น มันก็จะหน้าคลื่นครูก็จะเป็นท้องคลื่น มันก็จะเป็นท้องคลื่น และมันก็จะเป็นท้องคลื่น และสิ่งที่เด็กๆจะต้องรู้จักต่อไปก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าครูวัดระยะทางจากหน้าคลื่นถึงหน้าคลื่นที่อยู่ติดกัน ระยะทางนี่คือแลมดา โอเคไหม นี่คือระยะทางที่วัดจากหน้าคลื่นถึงหน้าคลื่นที่อยู่ติดกัน มันก็คือแลมดา นี่คือสิ่งที่เด็กๆจะต้องรู้เกี่ยวกับถาดคลื่นและหน้าคลื่นค่ะ